แต่ลูกๆสองคนไม่ค่อยหนาวช่วงนี้อุ่น หนาวหนาวตลอดเลย หนาววูบวาบเลย
ดีใจที่พี่แอฟอะ
มีความสุข
เดินทางเดียวกับน้อง
<laughs> คุณไม่ต้องมาหาพวกเลย
ช่วยอยู่เป็นพวกหนูหน่อย โอ้ยดีใจ
อ่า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 
อะ
อยากมีแฟนเด็กแฟนหล่อ ก็ต้องมูแบบหม่ามี้แอฟทักษอรกันนะคะ
ขออะไรไว้เราได้ไม่รู้ ดูสิวันเนี้ย แต่พวกเราก็ดูคนนำสิคะพวกเราขอยังไงพวกเราคนนำคนนำสวดคนนำสวด
ไอโชว์พระแม่ลักษมี ขอเรฟแบบหม่ามี้แอฟทักษอรกันนะทุกคน <laughs> ต้องบอกว่า เปิดคลิปมาเช้านี้หม่ามี้แอฟทักษอรไปแชร์ข่าวสาวสตรองก็โดนแซวไปหนึ่งกลุ่มนะคะ แม่แพทก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมคนรักเด็กนะคะหม่ามี้แอฟทักษอรก็ไม่ปฏิเสธใดๆนะคะ ทุกคนก็ยอมรับแบบไกลๆแล้วนะคะ ว่าได้เข้าสมาคมคนรักเด็กแบบแม่แพทไปเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนหม่ามี้แอฟทักษอรเดินทางไปร่วมงานเปิดตัวซีรีส์ใหม่ของทาง Mono ของทางพี่ออฟพงษ์พัฒน์นะคะ เปลือกรักปมลวงแฮงเอาท์เปลือกรักปมลวงนะคะ ซึ่งในงานเองหม่ามี้แอฟทักษอรก็มีการ speech นะคะ ทุกคนไปฟังกันว่าแม่พูดเรื่องอะไร
ค่ะน่าติดตามมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปกติเรื่องหนึ่งอาจจะมีปมใหญ่ๆสักสักปมสองปม แต่เรื่องนี้นี่ค่ะ มีชวนให้ติดตามห้าปมเลยนะคะสำหรับห้าสาวนะคะ แล้วก็แอฟเชื่อว่า บทบาทของ character ของแต่ละคนเนี่ยจะต้องโดนกับชีวิตใครหลายๆคนค่ะ โดยเฉพาะ วัยอย่างพวกเรา ค่ะใหม่ก็ต้องโดนใจไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็แอฟเองยังอยากติดตามว่าแต่ละท่านเขาจะแก้ปัญหาที่เขาเจอยังไงค่ะ
คราวนี้อยากให้พี่แอฟแชร์มุมมองการใช้ชีวิตบ้างดีกว่าค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าพี่แอฟก็ผ่านเรื่องราวมาเยอะเหมือนกันเนาะเรามีวิธีการ
หม่ามี้แอฟทักษอรเป็นตัวแทนของสาวๆนะคะทั้งห้าคนมาแชร์เรื่องราวในชีวิต
มองปัญหาเหล่านั้นยังไงแล้วก็ ข้ามผ่านมันยังไงคะ
ก่อนอื่นอาจจะเป็นประโยคที่ดูไม่ค่อยให้กำลังใจ แต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอคือไม่มีชีวิตคู่ไหนที่ไม่มีปัญหาค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าปัญหาที่แต่ละคนเจอมัน
อืม
มันใหญ่มันเล็กสำหรับเรายังไง แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน บางปัญหาอาจจะใหญ่สำหรับเรา แต่บางคนอาจจะคิดว่ารับได้ก็เป็นเรื่องเล็กของเขา อันนี้แล้วแต่เลยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วทุกคู่มีปัญหาเหมือนกันหมดค่ะ ขึ้นอยู่กับมุมมองและการแก้ปัญหาของแต่ละคน และสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะทำให้เราผ่านไปได้ ก็คือกำลังใจแล้วก็พลังในตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ แน่นอนทุกคนพลังมากพลังน้อยแตกต่างกันไป ถ้าใครพลังน้อยก็หากำลังใจพลังจากคนรอบข้าง อย่างสาวๆนี่ก็จากเพื่อนเพื่อนสนิทนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็คงเป็นแบบนี้เหมือนกัน หรือว่าพลังจากครอบครัวจากคนที่เรารักจากลูกสาวจากอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้พอเห็น character ของโดนัทก็เลยนึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่งว่า แอฟเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นที่คิดว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิง strong คือคือในขณะที่ทุกคนสมมติชิปปี้อะไรเงี้ยก็ก็จะเป็นหรือว่า
อือหือ
แพนเค้กก็จะเป็นผู้หญิงแกร่งอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าเราใน character เราเราไม่ใช่ผู้หญิง strong ถ้าวันหนึ่งเราเจอปัญหาเราเราจะผ่านมันไปได้ไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะ อยากจะบอกว่าบางทีประสบการณ์หรือว่าอุปสรรคที่เราเจอจุดนี้ค่ะที่จะทำให้ให้เราเปลี่ยนไป บทเรียนต่างๆประสบการณ์ต่างๆในชีวิตก็จะทำให้นี่แหละเติมความ strong ให้เราค่ะแล้วเราก็จะผ่านไปได้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แอฟทักษอรด้วยนะคะขอบคุณสำหรับพลังบวกที่มอบให้กันด้วยค่ะ
วันนี้แอฟทักษอรนะคะเหมือนจะเป็นตัวแทนของสาวที่รู้สึกว่าตัวเองไม่
ต่อไปเรียนเชิญพี่อุ้มเลยค่ะ
strong นะคะ หลังจากนั้นพอมีปัญหาเข้ามา ก็สามารถที่จะ handle นี่แหละแก้ไขปัญหา มีคนข้างกายนะคะ มีหนุ่มน้อยที่ชื่อนนกุลมาคอยให้กำลังใจแล้วก็ทำให้วันนี้มันมีแอฟทักษอรนะคะ กล้าที่จะออกมาจาก safe zone ออกมาเปิดตัวว่า ไม่ว่าเรื่องราวใดๆ ไม่ว่าใครจะมองเข้ามายังไงนะคะ เราก็ต้องผ่านมันได้ด้วยตัวของเราเอง พร้อมกับคนที่อยู่ข้างๆ คอยให้กำลังใจอ่ะเหมือนเรื่องราวความรักระหว่างหมามีแอฟทักษอรกับนนกุลนี่แหละทุกคนก็หวังว่าทั้งคู่นะคะจะ ผ่าด่านมรสุม ไม่ว่าจากคนภายในภายนอกก็ไม่รู้แหละว่ามันมาจากไหนซึ่งช่วงนี้ก็ น่าจะเป็นครั้งแรกนะที่ เอฟ ซี หลายๆคนก็เห็นว่า หมามีแอฟทักษอรช่วงนี้เจอดราม่าเรื่องความรักปกติเวลาหมามีแอฟทักษอรมีดราม่าเนี่ย คอมเมนต์ส่วนใหญ่จะไปในทางเดียวกันนะคะร้อยละเก้าสิบเลยคือ support แอฟทักษอรแต่ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกแหละที่ ที่คอมเมนต์มันแตกเป็นสองฝั่งสองฝ่ายเอาเป็นว่านะคะ ในงานของ Mono เนี่ยการ speech ของมามีแอฟทักษอรอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะในชีวิตคู่มันมีปัญหาแน่นอนแต่สุดท้ายแล้วเราก็ผ่านไปได้ด้วยตัวของเราเองเหมือนมีแอฟทักษอรบอกแล้วนะคะว่าแม้บุคลิกจะไม่ใช่คนที่ดูแข็งแกร่ง แต่ เมื่อนะคะเมื่อมันมีคนรอบข้างรอบกายคอยให้กำลังใจ เราก็จะผ่านมันไปได้ด้วยตัวของเราเองและก็กำลังใจจากคนข้างๆนะคะทุกคน แอดก็หวังว่าเพื่อนๆจะนะคะได้แรงบันดาลใจนี้หลังจากที่ฟัง speech ของแอฟทักษอรแล้วก็ หยิบจับมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะในการใช้ชีวิตคู่ไม่ว่าคู่นั้นจะเป็นคู่ไหน คู่อายุเท่ากันคู่อายุน้อยกว่านะคะ มันก็เป็นไปได้หมดเนาะทุกคนแอดก็ จริงๆไม่มีอะไรจะแบบ มาแชร์ในเรื่องราวตอนนี้มากมายนะคะตอนนี้ก็ขอหยิบจับคลิปมามีแอฟทักษอรนี่แหละมาแชร์ให้กับทุกคน ส่วนจะให้แอดแบบว่า <laughs> ใส่ความคิดเห็นอะไรมากๆช่วงนี้ขอหยุดไว้ก่อนนะคะทุกคนขอหยุดไว้ก่อนแอดก็ขอเสพข่าว ไปในแบบของเพื่อนๆนั่นแหละข่าวอะไรที่มันแบบ เกี่ยวกับมามีแอฟทักษอรก็จะเอามาแชร์กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่มกรรชัยเองเมื่อวานทุกคนก็เห็นแล้วนะพี่หนุ่มเองก็แซวๆนะคะว่าแต่งแน่หรือเปล่าแต่งจริงหรือเปล่าติดติดจรวดกันเลยหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เรื่องราวหัวใจของมามีแอฟทักษอรก็จะโดนแซวในทุกๆวันนะคะไม่ว่าจะไป เอ่อไม่ว่าจะไปแชร์ข่าวสาวสตรองนะก็โดนแซวตลอดอยู่ในโพลีพลัสก็คงจะโดนแซวไปเรื่อยๆซึ่งหมามีแอฟทักษอรก็ ถ้าเรามองนะคะก็ไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ยอมรับก็คือเหมือนเป็นการยอมรับไกลๆแหละเวลาโดนแซวก็จะอืมนะคะบุคลิกก็จะอืมซึ่งในงาน Mono เองถ้าทุกคนไปดูในติ่งบันเทิงนะคะก็จะมีจังหวะที่ นักข่าวเองก็แซวว่าช่วงนี้หมามีหวานนะช่วงนี้ฉ่ำนะหมามีแอฟทักษอรก็ยิ้มยิ้มเซลเซลตามสไตล์นะคะทุกคนที่ ที่เราคุ้นชินกันนั่นแหละว่าแบบ อาจจะไม่ปฏิเสธอาจจะไม่ให้สัมภาษณ์ มาเป็นเสียง <laughs> แต่ก็มาเป็นแบบสั้นๆอืมยิ้มหวานๆตามสไตล์ของเธอนะคะทุกคน เอาเป็นว่าเรื่องราวของหัวใจของมามีแอฟทักษอรแอดจะไม่ลงรายละเอียดมากมายไปมากกว่าเนื้อข่าวที่พวกเราได้เห็นนะคะแล้วก็แอดก็จะไม่ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวลงไปมากก็ขอ ออกมายืนดูแบบแบบห่างๆแบบห่วงๆนะคะ ยังไงก็ยินดีด้วยเสมอความรักดีๆเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากมีนะคะทุกคนถ้าเราตัด เรื่องอายุที่ห่างกันออกไประหว่างแอฟกับนนกุลสุดท้ายแล้วมนุษย์เรานะคะย่อมอยากมีความรักดีๆ การมีความรักดีๆมันทำให้เราแบบ มีพลังในการใช้ชีวิตนะ เจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ